สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปค้นหาปราสาทลึกลับบน Google Map นะครับ ผมเจอปราสาทหลังนี้ครับ บน Google Map เขียนว่าปราสาทบ้านหนองตะโก แต่ว่าไม่เคยมีใครพูดถึงปราสาทนี้เลย แล้วก็ยังไม่มีสื่อไหนที่จะนำเสนอปราสาทนี้ลงสู่โลกออนไลน์สื่อสื่อมวลชนสาธารณะนะครับ และผมอาจจะเป็นคนแรกนะครับที่ไปสำรวจแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนิดๆกันก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปสำรวจกันครับ พี่น้องจะเห็นนะครับว่าบน Google Map นะครับ เขียนว่าปราสาทบ้านหนองตะโกอันนี้นะครับ แต่ครั้งแรกที่ผมเห็นผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า แต่เมื่อผมวิเคราะห์แล้ว ข้างหลังนี้มีร่องรอยของบารายครับ ตรงนี้บารายแล้วก็มีคลองเล็กๆนะครับ ที่ไหลมาเชื่อมต่อมาจนถึงแม่น้ำเสว ผมจึงมีความมั่นใจมากขึ้นว่าน่าจะเป็นปราสาทแน่ๆเพราะว่าการสัญจรครับมาจากแม่น้ำแล้วก็มีคลองเล็กๆเพื่อมาที่ปราสาทครับ แต่ว่าลักษณะคูน้ำรูปเกือกม้านั้นอาจจะหายไปแล้ว ผมจึงอยากจะไปดูด้วยตนเอง ไปชมกันครับ เฮ้ย มีลูกวัวครับ เขามาดูว่าผมมาถ่ายอะไรที่แฉะๆแบบนี้ มีวัวเยอะแยะเลยที่กำลังวิ่ง เขาตกใจ นี่ทางแบบนี้นะพี่น้อง คิดว่ารถเก๋งอย่ามานะ ติดแน่นอน ทางมีแต่โคลนอย่างนี้นะ ใครจะมาต้องระวังหน่อย พี่น้องทางเข้าปราสาทลึกลับอันนี้นะ มันเข้ายากนะ มีแต่หล่มโคลนต้องเชโรกีนะ หรืออีแตน หรือมอเตอร์ไซค์ หรือจักรยาน ไปชมกันครับ ผมดูจาก Google นะ แล้วก็ขับมาตามดาวเทียม แล้วเมื่อกี้ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเดินเข้าไปในนี้แหละ Google Map นะครับ จะเขียนว่าปราสาทบ้านหนองตะโก โอ้พี่น้อง ต้นยางโบราณครับ ยางนา ใหญ่มาก แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นคลอง ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวเนื่องกับปราสาทหรือเปล่า ซ้ายมือเป็นไร่มัน ขวามือเป็นสวนยาง วันนี้แปลกๆเลยนะ ผมเตรียมไมโครโฟน แต่ว่าลืมเอามา ก็เลยเนี่ยตามมีตามเกิดนะ แล้วก็พอเดินเข้ามาในนี้ ก็ลืมเอากระเป๋ากล้องมาอยู่ในรถอีก ไม่เดินกลับไปเอาแล้ว อ๋อ เจอ เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว นี่ไง ซากปราสาท จริงๆแล้วที่ผมลืมอ่ะผมตื่นเต้น เพราะว่ามันเป็นปราสาทที่ไม่มีใครพูดถึงครับ นี่ไง พี่น้อง แต่โดนทำลายหมดแล้วเหลือแต่ซาก และคูน้ำที่ผมสงสัยต้องขับรถมา มันก็คือคูน้ำรูปตัวยูเกือกม้าที่ล้อมรอบปราสาท พี่น้อง หินทรายสร้างปราสาทถูกรื้ออย่างกระจัดกระจาย มันเป็นโคกมีลักษณะเหมือนหลังเต่า หวังว่า งูจะไม่กัดนะ พี่น้องนี่มันเนินปราสาทเลยนะไม่มีใครพูดถึงนะ แต่ถึงจะไม่พูดถึงก็ไม่แปลกหรอกก็เหลืออยู่แค่นี้ เนี่ยพี่น้อง หินทราย หินทราย มันเป็นเนินที่ใหญ่พอสมควรร่องรอยของคูน้ำรูปเกือกม้าครับ นี่ไงที่มีต้นกล้วยอยู่ริมครับ ศิลาแลงฐานปราสาท ก็ยังอยู่ครับ ก็ยังอยู่ครับ มีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นครับ ในป่านี้ก็มีครับ ชิ้นส่วนของหินทรายสร้างปราสาทครับ กระจัดกระจายเต็มไปหมดนี่ก็มีครับ โอ้ว้าว นี่ครับ พี่น้องเต็มไปหมดเลยคูน้ำ แล้วก็เนินที่ผมกำลังยืนอยู่นี้คือเนินปราสาทอันนี้คูน้ำด้านหลังครับ กลายเป็นไร่มันสำปะหลังไปแล้ว พี่น้องเห็นไหม มีแต่หินทราย กระจัดกระจาย นี่ก็มี โอ้ คาดว่าเป็นปราสาทที่ใหญ่พอสมควรเนาะ แต่ว่า ชิ้นส่วนสำคัญและสวยงาม อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างตามใต้ดิน แต่ว่า โบราณสถานถ้าถ้าผ่านยุคของรถไถมาแล้วอ่ะ จะเหลืออะไรรอดอะยากมาก พี่น้องทางหลังศาลพระภูมินะก็มีหินทราย พี่น้องเห็นไหม หินทรายเต็มไปหมดเลยหินทรายที่เป็นส่วนประกอบของปราสาทนะไม่ ที่ปราสาทเสร็จแล้วอ่ะ อันนี้ก็มี อยู่ในพงหญ้าผมว่าปราสาทนี้ มันก็ใหญ่นะเป็นเนิน น่าจะเป็นปราสาทแบบเสราะคือ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนจะยังไม่รู้ผมจะอธิบายซ้ำนะครับ ปราสาทแบบเสราะก็คือคล้ายๆกับศาลเจ้า เจ้าหลักเมืองครับก็คือมีอาคาร หนึ่งหลังตั้งขึ้นมาเออเจออีกแล้ว เศษของหินปราสาทครับเป็นหินทรายเอ้ยหินศิลาแลง ตั้งขึ้นมาโดยที่ไม่มีปราสาทบริวารอย่างเช่นบรรณาลัย หรือโคปุระหรือซุ้ม อะไรที่ละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่าไหร่ครับจะเป็น เป็นศาลประจำหมู่บ้านครับเขา ทางนักวิชาการฝรั่งเศสเรียกปราสาทพวกนี้ว่าปราสาทเสราะแบบเสราะ แต่ว่าถ้าอย่างปราสาทเมืองตามปราสาทพนมรุ้งนั่นคือเป็นวัดใหญ่ประจำเมืองที่ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเป็นกลุ่มอาคารนะครับเยอะแยะ มีกำแพงแก้วมี ระเบียงคดมีโคปุระ ครบ พี่น้องผมว่าปราสาทนี้ถ้า บูรณะก็ยังทันนะก็คืออาจจะได้ฐาน อ้าว มีส่วนประกอบของอิฐครับ อิฐก็มี ก็แสดงว่าปราสาทนี้ก็มีส่วนที่ ก่อสร้างด้วยอิฐกระจัดกระจายเลย ดูจากอิฐเมื่อกี้แล้วก็รู้เลยระเบิด โดนระเบิดอีกแล้วในพงของต้น ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรนะสวยๆนี้ ก็จะมีเนี่ยครับ ชิ้นส่วนปราสาท เป็นหินทราย อยู่เต็มไปหมดเนินที่ผมยืนอยู่นี่นะอ้าวตรงนี้ก็มี นี่ไง กลุ่มหินทรายที่โดนรื้อกระจัดกระจายเพื่อหาสมบัติ ส่วนตรงนี้ ดูดูก็รู้ว่าเป็นหลุมครับ หลุมที่ ที่ที่ตื้นแล้วก็คือ อันนี้ไงหินทรายที่ขึ้นมอส ถ้าเพื่อนๆดูสารคดีอังกอร์วัดก็จะอย่างนี้เลยนี่ ขอยืนหน่อยนะ อันนี้ก็ฐานศิลาแรง เอ้ย โอ้ เมื่อกี้คิดว่าเป็น ร่อง ฐานรองรูปเคารพ อาจจะโดนเอาไปขายแล้วเนินที่ผมยืนอยู่นี่นะสูงสูงจากต้นยางที่พี่น้องมองเห็นนะ ประมาณ เมตรแปดสิบได้นะ เพื่อนๆที่สนใจ วัฒนธรรมเก่า ของโบราณก็ มาดูได้นะสนุกดี นี่ก็มี ถึงแม้จะมีการขน ของสวยๆงามๆไปขาย เกลี้ยงแล้วแต่ว่าถ้ามีการขุดแต่งบูรณะ ก็จะต้องยังคงหลงเหลืออยู่แน่นอนเพราะว่า ในยุคที่มีการขโมยของกันอย่างเกริก บางอย่างเขาอาจจะไม่ได้คิดว่ามีค่าสวยเหลือไปพอมาถึงยุคเรา อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าก็ได้ เอ๊ะผมเจอ อิฐ อิฐดินเผาครับกระจัดกระจายอยู่รอบปราสาท ก็เป็นไปได้ว่าปราสาทหลังนี้ อาจจะมีส่วนที่เป็นโคปุระและกำแพงแก้วนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าเจอ ศิลาแรงรอบเลย ถ้าพี่น้องเคยชม คลิปฟังเรื่องผีที่ปราสาท บัวลอยนะครับ อันนั้นจะอยู่ริมลำน้ำเสวปราสาทนี้ก็เช่นกันครับไม่ได้แต่ว่าปราสาทนี้ไม่ได้อยู่ริมห้วยเสวโดยตรงนะครับ ผมขอเรียกห้วยเสวว่าแม่น้ำเสวนะครับเพราะว่า ห้วยเป็นคำที่ประดิษฐ์วาทกรรมใหม่เพื่อให้อีสานดูแห้งแล้งครับแต่ก่อนนะแม่น้ำก็คือแม่น้ำ อันนี้จะมี คลองเล็กๆครับที่เชื่อมมาจากแม่น้ำเสวครับเพื่อมาถึงปราสาทนี้ ดูจาก Google Map รู้เลยว่า เมื่อก่อนเนี่ยสัญจรโดยเรือ เป็นกลุ่มปราสาทที่เรียงรายตาม แม่น้ำเสว ปราสาทถมอที่ผมเคยไปถ่ายนะก็ เป็นปราสาทที่อยู่ริมแม่น้ำเสวเหมือนกัน อาจจะไม่ริมโดยตรงนะก็คือใช้ลำน้ำเสวในการสัญจร พี่น้อง ตรงรอบๆศาลเจ้าเนี่ย มีแต่ หินทรายเต็มไปหมดเลย ดูมุมไหนก็หินทรายหินทรายหินทราย หินทรายหินทราย จริงๆแล้ว กรมศิลปากรที่อุทยานพนมรุ้งรู้หรือเปล่า ว่ามีที่นี่อยู่ ถ้าดูคลิปนี้ มาเช็คด่วน บอกอายุไม่ได้ เพราะว่าศิลปะไม่เหลือ แล้วไอ้นี่หมุดที่ดิน ออกได้ยังไง เขตโบราณสถาน เอ๊ะเดี๋ยวขอออกไปจากตรงนี้ก่อนนะเพราะว่า หมด <laughs> อะไรจะถ่ายแล้ว เหลือเท่านี้แหละ เอ๊ะ ผมเพิ่งสังเกตนะ ข้างหลังนั้นก็มีบ้านคนอยู่ แต่อย่าไปคุยกับท่านเจ้าของปราสาทเลยอาจจะไม่มีใครพูดถึงปราสาทนี้ไปอีกนานแสนนานเลยก็ได้นะ ขอให้ คนที่ได้ชม คลิป อันเนี้ย ได้ ได้รู้สึกตื่นเต้นไปด้วย จริงๆแล้ว ประเทศที่มีอากาศร้อนชื้นแบบนี้ การสร้างบ้านด้วยเหล็กกับปูนนะมันเป็นเรื่องที่ตลกที่สุดในโลก เพราะว่าต้นไม้มันโตง่าย แต่ว่า คนน่ะ ไม่ถึงขั้นที่จะมีความรู้ว่า เผาทำไมวะ รีบๆเทือกเขาพนมดงเร็ก ผ่านไปทางนู้นก็จะเป็น ประเทศกัมพูชาแล้วก็มีปราสาทเยอะแยะ เอ๊ะตรงนี้เคยเจริญถึงขนาดนี้เลยเนาะ พี่น้องครับคูน้ำรูปเกือกม้ารอบปราสาทก็ยังคงอยู่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต ที่อุดมสมบูรณ์กว้างขวางและ เป็นทางสัญจรทางเรือได้ พี่น้องที่จะมาเยี่ยมชมปราสาทบ้านหนองตะโกนะตามชื่อบน Google Map นะ เนี่ยสังเกตเลยตรงนี้ทริปการเยี่ยมชมปราสาทบ้านหนองตะโกในวันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ